และคำจำกัดความของปรัชนีข้อแรกก็คือ หน่วยขับไล่ติดปีก ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัชนีหมายเลขหนึ่งครับ คุณกล้าและคุณเบียร์ ที่ยืนอยู่ข้างหน้าคุณนี้ ไม่ใช่ปรัชนีข้อแรกครับ
เอา
อ้าว
เพราะปรัชนีข้อแรกของเรา ไม่ได้เดินมา
เฮ้ย
อย่าบอกนะว่า
นก
บินเหรอ
เชิญพบกับปรัชนีหมายเลขหนึ่งครับ
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย น้องเปิดตัวอลังการมาก
ใช่
เปิดตัวลังกัน
และนกที่คุณเห็นอยู่นี้มีชื่อว่าตะวันฉายคุณกล้าคุณเบียร์เห็นตะวันฉายครั้งแรกคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่ครับ
หก
หกปี
หกปีคือคำตอบแรกของคุณ
หกปีค่ะ
แก๊งสายสืบของเราครับ
อันนี้ก็คงต้องเดาเนอะอ่ะ
เออต้องเดาไม่รู้อายุเลย
ใครก่อนดีล่ะ
ถ้าดู
แต่ริบ้าน้องเขาอ่ะคือน้อง
ไม่เยอะหรอก
เหมือนอายุยังไม่เยอะเหมือนจะเป็นนกที่โอเคแหละเหมือนเขาตัวเต็มวัยแล้วแต่ยังเป็นเต็มวัยที่แบบอ่อนๆเหมือนประมาณวัยรุ่นเข้าวัยผู้ใหญ่ของนกอ่ะ
อืม อืม
เอออายุที่ตัวโตได้ขนาดนี้น่าจะอยู่ประมาณ สองถึงสาม ปีอ่ะคิดเองนะไม่มีความรู้ใดๆเลยแต่ขอตอบว่าสามปีครับ
ใช่เหรอลูกใช่เหรอ
อ่ะหมอฤทธิ์บอกสามปี
วลีได้อธิบายไปแล้วสำหรับเราเอาเซนส์แรกเลยที่เห็นประมาณสี่ปีครับ
สี่ครับ
เฮ้ย
คุณเอกกี้คุณแอร์
แต่เซนแรกคือเซนอ่ะเซนแรกคือแปดอ่ะ
อ้าว เออ
อ่ะถ้างั้นแอร์แปดค่ะ
ตอบได้ เออ
แอร์ตอบว่าแปดปีคุณกล้าคุณเบียร์ครับคุณตอบครั้งแรกที่หกปีคุณมีห้าตัวช่วยเพลงคนดัง close up ความทรงจำและก็เหตุการณ์
เป็นเหตุการณ์นะ
ใช้ตัวช่วยเหตุ
ใช้ตัวช่วยเหตุการณ์
เหตุการณ์ค่ะ
การดีกว่า
เอาละเรามาดูเหตุการณ์นี้กันจะเกี่ยวข้องกับปรัชนีข้อแรกอย่างไรครับ
อ้าวโอ้โห
อ้าวไม่ไกล
รัชนกอินทนนท์ขึ้นเป็นนักแบดมินตันหญิงเดี่ยวมือหนึ่งของโลกก่อนที่ปรัชนีข้อนี้เกิด
ใกล้มาก
สามปีครับ
ก่อนที่ปรัสนีข้อนี้เกิดสามปี
คอน
คุณมีเวลาสิบห้าวินาทีในการตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่หกปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
เปลี่ยนคำตอบดีกว่าครับเปลี่ยนคำตอบห้าปีไหม ห้าปีใช่ไหม
ห้าปี กดเลย
กดเปลี่ยนคำตอบจะเปลี่ยนจากหกปีเป็น
ห้าปีครับ
ห้าปี
ครับ
ลดมาปีหนึ่ง
ครับ
มาลุ้นกันตอบถูกเป๊ะๆโบนัส ห้าพัน บาทแต่ถ้าตอบผิด หักปีละ ห้าพัน บาทเช่นเดียวกัน ปรัชนีหมายเลขหนึ่งครับคุณอายุห้าปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่านี่คือตะวันฉาย
ครับผม
และคุณพี่ชื่อ
ชื่อจิ๊บครับ
คุณจิ๊บ คุณจิ๊บครับ ตะวันฉายอายุเท่าไหร่ครับ
อายุหนึ่งปีครับ
หนึ่งปีหนึ่งขวบเท่านั้นเอง
เมรัชนกอ่ะ
โอ้โห
เมรัชนก เมรัชนกไง
นี่ขอโทษนะนี่คือนกพันธุ์
ครับผม เหยี่ยวเหยี่ยวแฮร์ริสครับ
เหยี่ยวแฮร์ริสนะครับปกติเขาจะอายุประมาณเท่าไหร่
ครับผม ถ้าในธรรมชาติเนี่ยครับ อายุจะประมาณ สิบ ปีถึง สิบห้า ปีครับ
สิบถึงสิบห้าปี และนี่คือหนึ่งขวบเท่านั้นเอง
ใช่ครับ หนึ่งขวบครับ
แล้วอะไรคืออะไรนะหน่วยขับไล่ติดปีกคืออะไรครับ
คือตะวันฉายเนี่ยครับ เราฝึกมาเพื่อใช้ไล่นกรบกวน
อืม
ตามโรงงานแล้วก็โรงโรงงานอาคารบ้านเรือนหรือ
หมายถึงเอ่อถ้าสมมุติเราไปที่ไหนแล้วเราเห็นฝูงแบบนกอะไรอะนกพิราบบ้างหรือนกกระจอกที่บินเยอะๆนี่คือนี่คือ
ใช่ครับ
นี่คือการไปไล่กลุ่มนั้นทิ้งถูกไหม
ใช่ครับ ไล่เพื่อให้เขาหนีไปอาศัยที่อื่นครับ
เอาแล้วมันทำยังไงอะ
ก็เราเราฝึกเขาเนี่ยครับ เพื่อให้บินเข้าไปโจมตีเลยครับ
อ๋อบินเข้าไปหาฝูงฝูงนกเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ โดยใช้สัญชาตญาณของนกนกเหยี่ยวอยู่แล้ว เขาจะเป็นนกนักล่าครับ
อ่า ครับ
เราก็ฝึกให้เขาเข้าไปโจมตีเลย
แล้วไปโจมตีทุกวันอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
อ่า
โจมตีทุกวันจนจนนกที่มารบกวนเนี่ยครับ
อ่า
เขาโดยสัญชาตญาณเขาเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วว่าพวกนี้เป็นนักล่าเขา เขาจะกลัว
อ่า อ่า
แล้วเขาก็จะต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นครับ
เออโรงงานแถวนั้นโทษนะถ้าเขาจะจ้างเนี่ยเดือนละเท่าไหร่อ่ะ
ก็เดือนหนึ่งก็เลขศูนย์ห้าตัวครับ
ฮะเดือนหนึ่งคือหลักแสนเลยนะครับเลขศูนย์ห้าตัวนี่คือหลักแสน
ครับผม ครับ
เพื่อที่จะเพื่อที่จะเรียกว่าไล่นกที่แบบก่อกวนเหรอโทษทีคุณจิ๊บไปเอาไอเดียนี้มาจากไหนอ่ะ
เอ่อไอเดียเนี้ยจริงๆในในต่างประเทศครับ ในยุโรปหรือหรือทางอเมริกาเนี่ยก็ทำมานานแล้วครับ
ครับ
และตัวเราเนี่ยก็ชอบเลี้ยงนกพวกนี้ จนเราเพาะเพาะพันธุ์ขึ้นมาได้ ฟาร์มของเราเนี่ยเพาะพันธุ์ขึ้นมาได้
อ่า อ่า
แล้วทีเนี้ยเราตัวผมเองแล้วก็ทีมงานเนี่ยไม่ค่อยไม่เป็นคนรักสัตว์ก็ไม่ค่อยอยากจะขาย
อ่า
พอมันเพาะออกมาได้เยอะๆเนี่ยเราก็เลยเอามาฝึกเขาเพื่อทำงานพวกนี้
โอ้ฝึกนานไหมกว่าจะใช้งานได้แบบนี้
ก็ฝึกประมาณสามเดือนครับต่อหนึ่งตัว แต่ว่าพอเขาเกิดมาเนี่ยเราต้องเลี้ยงเขาไปก่อนประมาณสี่เดือนครับ
อืม
เพื่อให้พ่อแม่เขาสอนเรื่องเรื่องการใช้ชีวิตก่อนแล้วเราก็เอามาฝึก
อ่าแล้วตะวันฉายนี่มีความสามารถพิเศษอะไรบ้าง
มีครับสามารถบินโชว์ได้ครับก็
บินโชว์ได้
ใช่ครับบินโชว์ผาดโผนได้ครับ
บินโชว์ผาดโผนงั้นวันนี้เรามาดูความสามารถของตะวันฉายกันเลยครับ
ครับนะครับ เดี๋ยวโชว์แรกนะครับ
ครับ
เราจะให้นกบินลอดห่วงแขนของมนุษย์ก่อนนะครับ เราเรียกว่าห่วงแขนมนุษย์
อ๋อบินลอดแขน
ใช่ครับ
อ๋อตั้งแบบนี้
ครับผม
เอาละ โอ้โห โอ้โห
น่ารัก
ลอดเข้าไปพอดีเลย
เดี๋ยวผมขอให้ยากกว่านี้ครับ
เอานี่ยังยากไม่พออีกฮะ
ขอเพิ่มอีกสามห่วงครับ ขอเพิ่ม
เพิ่มอีกสามห่วง
ครับ
ไปไป
มาสิ
อ่ะไปเป็น
เป็นห่วง
นี่นี่อันนั้น
ห่วงหน่อย
ใช่ครับ
น้องเหี่ยวใช่ไหมคะเดี๋ยวเชิญพี่เหี่ยวไปค่ะ พี่เหี่ยวคะ
เธอทำอะไรกับฉันก็ได้
ขอเชิญครับผม
อ๋อเหรอต้องทำเป็น
พี่เหี่ยวเร็ว
ดูมันสิ
ห่วงเหรอ
ครับ
อ่ะปั๊บ พอไหมพอไหม
ทำไมอ่ะ
แล้วอีนี่มือสั้นด้วยอ่ะ เธออีนี่มือสั้นนะ
มามา
เอ้ย
โอ้
เฮ้ยไม่โดนเราเลยอ่ะ ไม่มอง
ปีกโดนปีกโดน
เออปีกโดนไปนิดหน่อย โอเค
โอ้
นี่ นี่สามสามห่วง
ครับ มี
มีอะไรอีก
มียากกว่านี้ครับ
มียากกว่านี้อีก
ลอดหว่างขาได้ไหมพี่
เดี๋ยว
เฮ้ย
ใคร
เอาท่าสลังเฮโยครับ
ซาเฮยอ
สลังเฮโย
พวกเราเหรอ
ขอขอคนเดียวครับ
อ่ะ
คนเดียวเพราะว่ามัน
พี่เอ
อ่ะเชิญ
มัน อ่ะ แล้วจะหนีผมไปไหนล่ะครับ
พวกเธอทำสิ
เอา
เธอก็จะลังเฮโยเอง
เอาก็บอกอันเดียวไม่ใช่เหรอ
หันหลังครับผมสละ
เออ เซนจ้าเม้งจ้าเดี๋ยวประชุมนะจ๊ะ
ถ้าเราเยอะๆแล้วหนีกันหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยเม้งใจเย็น
โอ้
ไออยากรู้ว่าเขาอันตราย
อ่ะทีนี้ขอสลังเฮโยคนเดียวครับ
สลังเฮโยคนเดียวเหรอ
คนเดียวครับ
กล้าไงกล้าไง
นี่ครับ พี่กล้าได้ไหมครับงั้นเดี๋ยวเป็นวางขาดีกว่าครับ
อะกล้ากล้าหว่างขากล้า
ฮะเออจริงเหรอ
กล้าเลย
วางขาคนเดียวมันง่ายไปขอสองคนครับขอเชิญพี่เอกกี้ครับผม
แม่ร้อนหน่อย
ไม่เพื่อเพิ่มกำลัง
เธอ
เพื่อเพิ่มกำลังใจก็คือ
ตอนเช้า
อ่ะหันหน้าแล้วก็ประกบกันเข้ากับก้า
ฮะ
เอาเลือกหน้าหรือเลือกหลัง
ถนัดอะไร
ขอไม่มองแล้ว
เฮ้ยกลัวกอดเขาไว้แน่นๆกอดเขาไว้แน่นๆกลัวจัง
เบียร์พี่ขอเวลาแป๊บหนึ่ง
โอเค
เฮ้ยใจเย็นกลัว
อย่าให้เกาะอย่าให้เกาะหัวพี่เอกพี่
มาแล้วมาแล้ว
แม่
มาแล้วมาแล้ว
มายัง
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยเบาๆเนอะ เบาๆอ่ะ
โดนปีกนิดนึง
โอ้โหนี่นี่คือค้วามสามารถของ
โอ ย
เก่งมากเลย
ตะวันฉายอาเชิญคุณจิ๊บข้างบนหน่อยครับมาแล้วถ้ามีท่านผู้ชมสนใจอยากจะติดต่อติดต่อได้ที่ไหน
ครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด เก้า หก ห้า เจ็ด ห้า ครับ
อ่าติดต่อได้เลย
ติดต่อได้เลยครับ
โอเควันนี้ขอบคุณคุณจิ๊บและตะวันฉายด้วยนะครับ
รมรวินคลินิกมีกิจกรรมดีๆ มาฝากแฟน ๆ รายการ GuessMyAge รู้หน้าไม่รู้วัย เพียงสแกน คิว อาร์ Code และลงทะเบียน รับทันทีส่วนลด หนึ่ หมื่นสองพัน บาทสำหรับโปรแกรมการทำ บี บี ไฮฟู ไฮฟูเวอร์ชั่นหน้าใส นวัตกรรมใหม่เพื่อผิวดูใส อิ่มฟู รูขุมขนกระชับ และพิเศษสุดๆ แถมฟรี ทรีทเมนต์ พี ไว้จำนวน หนึ่ง ครั้งมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท จากรมรวินคลินิก ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line แอดลมรวินคลินิก หรือโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ห้า สาม เก้า ศูนย์ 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 แปด ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.